สีขาวขยายโคนขึ้นมาครับ ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวเดินเบี้ยริม สีแดงกินเข้าใน สีขาวใช้เบี้ยกิน สีแดงขึ้นโคน สีขาวทิ่มไล่ สีแดงถอยกลับ สีขาวขึ้นม้าโยงขวา ฝั่งสีแดงเก็บขุนเชื่อมเรือ สีขาวเดินขุนวังนอก ฝั่งสีแดงเอาเรือไปกด สีขาวกดขุน ฝั่งสีแดงยึดคลอง สีขาวจึงถามต่อเรือ ฝั่งสีแดงขยับเรือหลบ สีขาวทิ่มสูง สีแดงทิ่มสูงเช่นกัน สีขาวกินเบี้ย สีแดงกินคืน สีขาวมีช่องทางโคน ฝั่งสีแดงขยับเป็นเรือคู่ สีขาวเอาขุนหลบ ฝั่งสีแดงถอยขุน สีแดงครับผมกินหงาย สีขาวใช้ขุนกิน สีแดงดันโคนขึ้นมา สีขาวเอาเรือจับโคน ฝั่งสีแดงถอยโคนไล่เรือ เรือขาวถอยมาตามม้า สีแดงใช้ม้ากิน สีขาวกินเอาทางเบี้ย สีแดงครับ เดินโคน สีขาว เดินโคนเข้ากลางกระดาน สีแดงถอยม้าจับโคน สีขาวลุยโคนเข้าไป ฝั่งสีแดงเดินเบี้ย สีขาวเดินม้าหลบ ฝั่งสีแดงกินเปิดรุก สีขาวกินเบี้ย ฝั่งสีแดงยกเรือ สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงขยับม้า สีขาวกินแลก สีแดงใช้โคน สีแดงตีรุก สีขาวใช้เม็ดบัง สีแดงเดินโคน สีขาวดันโคนขึ้นไป สีแดงขยับขุน สีขาวกิน สีแดงกินคืน สีขาวใช้เรือบุก ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวใช้เรือกินเบี้ย ฝั่งสีแดงเอาเรือตามเข้ามา สีขาวครับกินโคน สีแดงเอาเบี้ยกิน สีขาวตีรุก สีแดงใช้เรือ สีขาวใช้โคน สีแดงเดินเม็ด สีขาวจึงเดินขุน สีแดงเอาเม็ดผูก สีขาวขยับเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงขยับขุน สีแดงตีรุก สีขาวหลบ สีแดงกินเบี้ย สีขาวใช้ขุนกันพื้นที่ สีแดงเอาเรือหนี สีขาวถอยเบี้ย สีแดงทิ่มรุก สีขาวถอยไล่เรือ สีแดงจับเม็ด สีขาวใช้ขุนผูก สีแดงครับหงายเบี้ยหนีออกไป สีขาวเดินเบี้ยหงาย สีแดงขยับเรือครับ สีขาวเดินขุน สีแดงตีรุก สีขาวหลบ สีแดงลุกซ้ำ สีขาวถอยหลบ สีแดงครับใช้ขุนกินเม็ด สีขาวขยับขุน สีแดงยืดเรือ สีขาวถอยขุน สีแดงเอาเรือมาขวาง สีขาวขยับขุน สีแดงขยับเรือ สีขาวขยับขุน สีแดงกินเบี้ย สีขาว ถอยไล่เรือ สีแดงเอาเรือหลบ สีขาวเดินเบี้ย สีแดงครับกินเบี้ย สีขาวเอาโคนตามเข้าไป สีแดงยืดเรือ สีขาวเดินเบี้ยหงาย สีแดงขยับเม็ด สีขาวขยับขุน สีแดงใช้ขุนผูก สีขาวจับเม็ด สีแดงกินเบี้ย สีขาวกินเม็ด สีแดงครับ ตีรุก สีขาวถอย สีแดงเดินขุนชิดโคน สีขาวเดินโคนหนี สีแดงตีรุก สีขาวถอยหลบ สีแดงบีบพื้นที่ สีขาวหลบ สีแดงหงาย สีขาวเดินขุน สีแดงบีบครับ สีขาวขยับ สีแดงตีรุก สีขาวเข้ามุม สีแดงเดินขุน สีขาวถอยโคน สีแดงเอาขุนเข้ามาครับ สีขาวถอยโคนเข้ามา สีแดงเอาเรือจับโคน สีขาวเอาโคนหนี สีแดงตีรุก สีขาวหลบ สีแดงตีรุก สีขาวเดินขุน สีแดงทิ่มรุก สีขาวต้องเดินขุน สีแดงปิดเกม ลุกจน